ว่าตั้งหววกต้นอะไรอยู่หะไรครับใครมาทำไข่มวยแล้วใบอยู่ไหนไข่มวยผมเจ็คแล้วครับไข่มวยผมเจ็คแล้วเหรอใช่ครับก็คุยอะไรกันเอ้ยได้ขาว่าทากฎหมายเหรอจหน่ครับจ้าหน้า่ไม่มีครับไม่มีไม่มีเรอ่นจ้าหน้าทไม่มีหมดแล้วเดี๋ยวเล่นผ้าเล่นมีดได้เวลาตัดผมมันเลียงิบหองศานี่มัน งององซาเันมันเหมือนกับการทำแลวระวังนะเป็นองไม่หวงน่ายนะครับเขาอบนเชียวปะคือเมากไปทะเลเกลียวคึ้นเมาไปแท้หลบพอหลบมากับหลบขักันเลยเนี่มันอเกเดียวเมาแล้วไอ้ตยิบๆลบมาเกเีกครับเอาอีกครับนาขี้ังัมขาวก็เมาแล้วะเน่เบิ้งองบาทเลย ไอ้หัวย้อก็ยึดโอ้โหรุดด้าน้หัวนก็เก็บมอหดก็ยิหิวแหงเลยจัยตานทะลุหอดตัวนะโอ้สามเบรกลวดักไว้ตอกมนตัวนี้่ว่าหนาใจดียกขวดเรื่องตนครับหดด้วยวดเอาเงเอเนืหาเห็ด

เออตัวเฮ้าคนเรกโอ้แต่ไปซ้ำเบียก็ไงถ้าเนอบาดถ้าเนาหัวหน้าเขาเนนาะเมื่อก็ได้ไอ้เนี่ยไม่เอาจะเปีกก่อนเอ้าจะเปียเหี้ยวะนี่ยจะเปียกซ้ำเบียก็สิเมื่อไรติดอย่างน่ยคุยกันทกนไปยังหรอมคุยกันก่อนจะได้มันจะได้ก่อนจะดีไปฝากซีไปกซี่ไปละนม่ไปไปที่ไหนล่ะไไปละอ้าวยิเมอยู่นี่วะเพื่อนเจ้าอยู่เมืองไหนก่อนสินอน้ม่ากซีฝากซ ปากกัเลยกอจะไปปากซี่ยเนี่เซ่ขคนเซ่ก่อนนะนั่นดิม่ตำรวจนุ่มล้นาะว่ะดิเจาก่อนก็เป็นมอล้อะสอดตำรวจได้โอ้มล้กัเจ้ากรันเะกกนเมื่อีโอ้ยฟังเอาฟังล่ำไบมีเอามาจักวดไงกวดนึ่งี่เดี๋ยวแจลเราแจกเอกลำจะข้าวกันไปฟังให้ข้าวกัน ดือหดก้อนเราป่านนี้ยันไงกเกี่ยวโอ้ยอยากได้ก็เกี่ยวเนีเนาะเลื่องเื้นอะดิสกคนตขวด้องใช้หนูน้ำกินมะขามหอดดีโอ้เนี่ยทีบ้คาเบ้เขาปมนั้จะได้มะขามอุบวเสียบวะอาปากอะไรเราบาดนี่ยอ๋อเบี้่งพูด บดตอกก็ได้ตอกไม่ยอมมันบวงงูอยู่จะไม่ปเชะก็ยังไงที่เขาเจะขามม่มากล้วไปไปเราบอกบไปกันนอนนี่จื้อตงไปเนาะ่าจะไปกินเราปากเทละกินไม่้ก็แล้วหรอกเทศลรอเรากันเชศเขาอันนี้ันเขาเอาแทียนมีได้เราเขาอยู่พุดูจะมีอะไรดิกินนี่ละเด็เจมาหับังยังต้มแม่แก้มเอาอันนี้

ได้ได้ได้มา,ามทานนไปุณเฮ้ยดีดันดันันดันดันดันไปนดันดันวัลดีเลยอื้ยอกไม่บอกเขาไม่เนื้อวัไปัดตรวจตรวจตรวจเดี๋วตั้งตรวจไปเดไปยวตั้งตรวไปอื เกียนรามาเลยเกียแล้วบานี้เอ้าเกียดไ่วะคนเมาเนาะไปไปเจเกียเลยเขาอยไปใส่โซ่เฟือด้นั่นตีเยบตีนเอาลวไอ้อล้าของคนเมา้นี่แม่เบิด่มเบิ้ดโอ้ยแต่กันนี้หนึ่งคนกินวหนี้ว่าสวหอพอมาเลยไห้า้กคนเป็น่คนตัวเนาะ Have it it.